สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปเทคนิคแล้วก็โปรแกรมนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ ทีละคลิป2คลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มี ทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากนะครับในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งเป็น ไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ฟรีนะครับ ที่มีชื่อว่า Gom player นะครับ วิธีติดตั้งเขามีการติดตั้งยังไงนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เอามาติดตั้งได้ ฟรีนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ ใช้งาน เปิดโปรแกรมไฟล์วิดีโอได้หลายประเภทนะครับโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่าโปรแกรม Gom player นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูวิธีติดตั้งกันนะครับ พิมพ์คำว่า GOM นะครับไปที่ช่อง Google Search นะครับ Gom player นะครับ เนี่ยนะครับพิมพ์ตัวนี้ลงไปนะครับ Gom player นะครับก็แล้วก็ next นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับของGoogle Search ขึ้นมานะครับก็จะหาให้นะครับ ทีนี้วิธีการเข้าไปนะครับก็ไปเข้าเว็บไซต์ของเขานะครับ gomlab.com นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหลายๆโปรแกรมนะครับแต่ว่าท่านสามารถที่จะใช้ ที่เราจะไปติดตั้งก็คือโปรแกรม เล่นไฟล์วิดีโอนะครับแบบฟรีๆนะครับก็คือแบบโปรแกรม Gom player ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Gom player Plus นะครับอันนี้ก็อาจจะเสียตังค์มั้งครับ แต่ผมจะเอา ตัวฟรีนะครับฟรีดาวน์โหลดครับก็คลิกนะครับฟรีดาวน์โหลดนะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับก็กดต่ออีกนะครับ PC Gom player ฟรีดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกดตรงเมื่อกี้นี้ครับก็จะเปิด เว็บไซต์ของ Thaiware ขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดฟรีนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมจากเกาหลีนะครับ เล่น CD DVD นะครับไฟล์วิดีโอเพลงอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็กดไปนะครับ freeware นะครับ ก็ ไปกดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ปิดนะครับ ก็ดาวน์โหลดจาก ตัวนี้ก็ได้นะครับของไทยแวร์ก็ได้แล้วก็ของ Gom player ของ จาก Gom Lab ก็ได้นะครับ ผมจะโหลดจากไทยแวร์ก็แล้วกันนะครับใกล้ๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เลือกเป็น save file นะครับ โปรแกรมก็ขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ ก็ ติดตั้งได้ง่ายๆไม่ใหญ่เล็กๆนะครับโปรแกรม แต่ใช้งานได้เปิดไฟล์วิดีโอได้หลายประเภทนะครับ ควรจะมีไว้ติดเครื่องก็ดีนะครับ ก็ดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วท่านก็แค่ double click นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ extract นะครับคือแตกไฟล์ออกนะครับให้นะครับ ท่านเลือกภาษาได้นะครับท่านจะใช้ภาษา ไทยก็มีนะครับนะ แต่ผมขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับก็ next ไปนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็หน้า welcome นะครับก็ next ไปนะครับ อันนี้เป็น License Agreement นะครับก็คือข้อตกลงการใช้งานนะครับ แล้วก็ I agree ไปนะครับตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก Component นะครับก็คือโปรแกรมที่ติดตั้งเข้ามาเสริมนะครับในโปรแกรม Gom Player นะครับท่านก็ next ไปเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ติดตั้งโปรแกรมติดตั้งตรงไหนนะครับปกติมันก็จะ default คือตั้งค่าปกติมาให้อยู่แล้วแล้วก็ install เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ Gom Player นะครับลงไปในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็เสร็จ finish นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรม Gom Player นะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ไฟล์นะครับมี shortcut ขึ้นมานะครับ เวลาเข้าใช้งานท่านก็ แค่เปิดตรงนี้นะครับ แค่ double click นะครับขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะครับนะเวลาเปิดไฟล์วิดีโอท่านก็แค่ ไปที่ ไฟล์วิดีโอที่ท่านต้องการจะเปิดนะครับ แล้วก็ไปที่ เราจะลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้ก็คลิกขวานะครับเวลาใช้นะครับก็คลิกขวานะครับแล้วก็ Open with นะครับ เปิดด้วยนะครับ Gom player นะครับ ลองเปิดดู
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิป
ก็จะได้ เปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับใช้งานได้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้งโปรแกรมเล่นวิดีโอนะครับที่มีชื่อว่า Gom player นะครับ ท่านลองดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปติดตั้งดูนะครับเปิดได้ไฟล์ได้หลายประเภทนะครับ Gom player นะครับน่าจะมีไว้ สำหรับเครื่องของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ